มาแยกแยะให้ฟังหน่อยแล้วก็ต้องเตือนกันด้วยนะครับในช่วงอากาศเย็นลงแบบนี้จากสภาพอากาศนะครับที่หนาวเย็นครอบคลุมพื้นที่จังหวัดมหาสารคามอย่างต่อเนื่องทำให้ในพื้นที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลมหาสารคามครับในตอนเช้าก็มีผู้ป่วยแล้วก็ญาติสวมเสื้อกันหนาวออกมาจากกลุ่มยืนตากแดดกันเพื่อรับความอบอุ่นคลายความหนาวเย็นเป็นจำนวนมากครับแล้วล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับอุณหภูมิในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามช่วงกลางดึกถึงเช้าตรู่ลดต่ำเหลือเพียง9องศาเซลเซียส ขณะที่จำนวนผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มสูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับ นายแพทย์ภาคภูมิมโนสิทธิศักดิ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามเนี่ยบอกว่า จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องครับอุณหภูมิช่วงกลางดึกถึงเช้าของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยอยู่ที่9ถึง10องศาเซลเซียสจึงมีความเป็นห่วงประชาชนจะเจ็บป่วยเพิ่มขึ้นจาก กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดหรือว่าโรคปอดบวมนะครับ แล้วจากข้อมูลระบาดวิทยาล่าสุดนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับมียอดสะสมของผู้ป่วยโรคดังกล่าวเพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะนะครับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปครับแล้วก็กลุ่มเด็กเล็กนะฮะตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 4 ขวบซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะเข้ามารับการรักษาตัวมากกว่าวันละ 30-40 คนเลยล่ะครับ
ก็คาดว่าถ้าอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิลดต่ำลงอีกเดี๋ยวจะมีประชาชนทยอยเจ็บป่วยกันมากขึ้นนะคะตอนนี้แนะนำประชาชนสวมใส่เสื้อกันหนาวสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายด้วยการออกกำลังกายค่ะเพราะช่วงที่อากาศหนาวเย็นก็เสี่ยงที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กตลอดจนผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันโลหิตสูงเป็นกลุ่มคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันต้านทานโรคลดลงต้องกำชับให้ดูแลหรือฝากญาติญาติดูแลเป็นพิเศษใกล้ชิดเลยถ้าหากว่าสมาชิกในครอบครัวเริ่มมีอาการนะคะเช่นครั่นเนื้อครั่นตัวปวดศีรษะเริ่มมีไข้บอกว่าปวดกล้ามเนื้อไอจามมีน้ำมูกไหลเบื่ออาหารอ่อนเพลียซึ่งถ้าหากผู้ปกครองพบบุตรหลานมีอาการเหล่านี้ติดต่อกัน3วันควรจะรีบนำผู้ป่วยไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาอาการอย่างถูกต้องค่ะ
อ่า